เดี๋ยวเรามาทำที่แบ่งริบบิ้นไว้ใช้เองง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ เราจะใช้วัสดุที่เราพอที่จะหาได้นะคะ ก็จะมีตัวกล่องกระดาษนะคะ แล้วก็จะเป็นเทปใส เราจะทำเป็นตัวที่แบ่งริบบิ้นเบอร์2นะคะ อันนี้จะเป็นตัวแบ่งของธรรมดานะคะ เป็นเนื้อธรรมดา ถ้ากากเพชรเขาจะแบ่งยากนะคะ แบ่งไม่ได้นะ ปูจะใช้เป็นตัวกล่องแม็กนะคะ อันนี้คือเราพอที่จะหาได้เนาะ หรือว่ากระดาษปกหนังสือได้นะคะ ได้เหมือนกัน ก็จะเอาตัวริบบิ้นของเราเข้าไปทาบ ด้านในไว้แบบนี้ เดี๋ยวจะวางหามุม เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะพับทบกล่องลงมานะคะ ปูขอกรีดรอยให้เขาพับลงมาง่ายๆ อันนี้ก็คือพับลงมาให้เท่าขนาดกับตัวริบบิ้นของเรานะคะ จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ตัดออกได้เลยนะคะ ใช้เทปใสค่ะ ใช้เทปใสติดได้เลย บนล่างนะคะ อันนี้ก็คือฉุกเฉินเวลาเราจะใช้แบ่งริบบิ้นง่ายๆนะคะ ปูจะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะ อันนี้เวลาเราจะแบ่ง2นะคะ แบ่งครึ่ง เราก็เอาตัวเข็มของเรา เจาะไปที่ตรงกลางเลยนะคะ ตรงกลางของเส้น ก็วัดขนาดแล้วก็ถ้าใครไม่แม่นก็คือวัดขนาด แล้วก็เจาะลงไปนะคะ เราก็จะแบ่งได้ แบบนี้ อันนี้เราก็จะแบ่งได้2เส้น ประมาณนี้ค่ะ วิธีแบ่ง 3เส้นนะคะ เราก็จะเจาะลงไป2รูนะคะ เจาะลงไปตรงนี้1แล้วก็ตรงนี้อีก1นะคะ เจาะลงไป2อันแบบนี้ นี้เราก็จะแบ่งเขาได้3เส้น ถ้าเขาไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเส้นเขาไม่เท่ากัน เราก็สามารถขยับปรับได้ ถ้าจะเอาชัวร์ก็คือวัดก่อนเจาะนะคะ แล้วก็ไอ้นี่ใหม่ได้ เราก็เจาะลงมาใหม่ได้ แบบนี้ แล้วก็ดึงเวลาแบ่งก็จะได้3เส้นแบบนี้สำหรับทำตัวกุหลาบ กุหลาบเล็กๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์2แบ่ง3ก็จะเอามาทำงานเล็กๆแบบนี้ได้ ทีนี้เราจะแบ่ง4เส้นเราก็ต้องเจาะเพิ่มค่ะ เวลาเราแบ่ง4เราก็จะเจาะตรงกลางลงไปก่อน1ตรงกลางลงไป1ทีนี้ก็เจาะด้านข้าง เราไม่จำเป็นต้องย้ำรูเดิมนะคะ เราสามารถเจาะตรงอื่นได้เลย กระเถิบลงมาด้านล่างก็ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อีกข้างหนึ่ง แล้วก็เจาะลงมาได้เลย แบ่ง4เราก็จะเจาะลงไป3รูนะคะ ตรงกลางแล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้าง เจาะเขาให้เท่ากัน เราไม่จำเป็นต้องเจาะตัวนี้ให้เท่ากันนะคะ บางทีมันจะมีรูแล้วอย่างเงี้ย เราก็ขยับลงมาด้านล่างได้ แบบนี้นะคะ นี่แบ่ง4ประยุกต์ปรับใช้ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าอย่างที่ปูแจ้งว่าเราจะแบ่งได้เฉพาะเป็นริบบิ้นเนื้อทรายธรรมดานะคะ ถ้าเป็นตัวกากเพชรตัวนี้จะแบ่งไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ใบมีด ตัวริบบิ้นกากเพชรเขาค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็เหนียวนะคะ เขาจะแบ่งไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นได้แค่ฉุกเฉินเอาไว้ใช้กับตัวริบบิ้นธรรมดานะคะ